สงครามเวียดนามก็ต้องเท้าความไปยังเวียดนามในอดีต ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอยู่บริเวณที่เรียกว่าอินโดจีนติดกับทะเลจีนใต้และประเทศจีน โดยบริเวณที่เรียกว่าอินโดจีนนั้นก็ประกอบไปด้วยประเทศกัมพูชา ลาว และเวียดนาม โดยสามประเทศนี้เคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมาก่อน ซึ่งหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสได้ยกสถานะบริเวณเวียดนามเป็นรัฐเวียดนาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โดยที่รัฐเวียดนามนั้นถือเป็นรัฐหนึ่งในสหภาพฝรั่งเศส แต่ก็ยังไม่ได้เป็นเอกราชแต่อย่างใด โดยมีธงชาติมีสัญลักษณ์พื้นหลังเป็นสีเหลือง และมีเส้นสีแดงตัดผ่านสามเส้น โฮจิมินห์ นักชาตินิยมเวียดนาม และผู้นำเวียดมิน ประชากรบางกลุ่มก็ได้มีการต่อต้านการปกครองของฝรั่งเศส และได้มีการจัดตั้งกลุ่มกองทัพประชาชนเวียดนาม หรือกลุ่มเวียดมิน โดยมีแกนนำคือโฮจิมินห์ โดยช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เวียดนามยังถูกคุกคามโดยญี่ปุ่น ที่ต้องการขยายอำนาจในภูมิภาค ทำให้กลุ่มเวียดมินได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและจีน ในการทำการต่อต้านญี่ปุ่น ด้วยเหตุผลนี้ส่งผลให้กลุ่มเวียดมินแข็งแกร่งมากขึ้น แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง พร้อมกับการที่ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ กลุ่มเวียดมินก็ได้ขึ้นมีอำนาจในเวียดนามเหนือ ซึ่งมีเมืองหลวงอยู่ที่บริเวณกรุงฮานอย และได้พยายามปลดแอกเวียดนามออกจากฝรั่งเศส จึงทำให้การสู้รบระหว่างเวียดมินและฝรั่งเศสเกิดขึ้น สัญลักษณ์ของเวียดมินมีลักษณะเป็นธงสีแดงและดาวสีเหลืองตรงกลาง หรือที่เรียกอีกชื่อคือธงแดงดาวเหลือง โดยก็ยังคงเป็นธงชาติของเวียดนามในปัจจุบัน ยุทธการที่เดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสได้จัดตั้งรัฐบาลที่เวียดนามใต้ เมืองหลวงที่กรุงไซ่ง่อน ปัจจุบันคือเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ เพื่อทำการสู้รบกับกลุ่มเวียดมิน และทั้งสองฝ่ายได้มีการสู้รบกันยาวนาน จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพของฝรั่งเศสถูกล้อมที่บริเวณเดียนเบียนฟู ฝรั่งเศสแพ้สงคราม และได้ยอมรับเอกราชของเวียดนาม ทำให้กองทัพเวียดมินสามารถจัดตั้งประเทศเวียดนามเหนือขึ้นได้สำเร็จ การแบ่งเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ การจัดตั้งเวียดนามเหนือเป็นผลจากการประชุม Geneva Conference ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ แม้โฮจิมินห์จะต้องการให้เวียดนามเป็นเอกราชทั้งประเทศ แต่การประชุมครั้งนี้สหรัฐอเมริกาได้เข้ามาแทรกแซง เนื่องจากเห็นว่าเวียดนามยังไม่สมควรที่จะได้รับการเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งประเทศ จึงทำให้เวียดนามถูกแบ่งออกเป็นสองประเทศ ได้แก่เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ โดยกำหนดจุดแบ่งชั่วคราวขึ้นที่เส้นขนานที่ สิบเจ็ด และให้แต่ละฝั่งถอนทหารเข้าเขตของตน และจะทำการรวบรวมประเทศอีกครั้งภายหลัง ทั้งนี้รัฐบาลเวียดนามใต้ได้จัดตั้งขึ้นโดยมีการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา เพื่อต่อต้านการขยายอิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่แผ่มาจากเวียดนามเหนือ กองกำลังเวียดกง แม้เวียดนามจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งแล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มคนในเวียดนามใต้ที่ต้องการรวบรวมเวียดนามเป็นหนึ่งเดียว และได้รับการสนับสนุนจากฝั่งเวียดนามเหนือ ซึ่งมีความต้องการรวบรวมเวียดนามทั้งหมด ให้เป็นคอมมิวนิสต์เช่นกัน จึงได้จัดตั้งกองกำลังในเวียดนามใต้ โดยใช้ชื่อเวียดกง มีจุดประสงค์เพื่อรวบรวมเวียดนามให้เป็นหนึ่งเดียวและต่อต้านรัฐบาลเวียดนามใต้ โดยขณะนั้นสถานการณ์ในเวียดนามใต้ไม่ค่อยมั่นคง เนื่องจากมีการแย่งชิงอำนาจกันเอง จนต่อมาทำให้เกิดการรบระหว่างเวียดนามใต้ และกองกำลังเวียดกง จนกลายเป็นสงครามเวียดนามขึ้นมาอีกครั้ง ทฤษฎีโดมิโน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมสหรัฐอเมริกาต้องเข้ามาแทรกแซงเวียดนามใต้ นั่นเป็นเพราะสหรัฐอเมริกาได้เล็งเห็นว่าการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ที่มีอิทธิพลอย่างมากในบริเวณภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศจีนและเกาหลีเหนือ จึงเกรงว่าจะเกิดการขยายอิทธิพลของระบอบคอมมิวนิสต์มายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีพื้นที่ติดกัน อย่างลาวกัมพูชาไทยและมาเลเซีย ซึ่งในขณะนั้นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นระบอบที่สหรัฐอเมริกาเองก็ได้ใช้ในการบริหารบ้านเมืองของตนเองด้วย สหรัฐอเมริกาจึงเกรงว่าหากปล่อยให้ลัทธิคอมมิวนิสต์ขยายเข้ามาเรื่อยๆ ประชาธิปไตยในประเทศต่างๆของภูมิภาคนี้จะค่อยๆล่มสลายเปรียบเสมือนการล้มของโดมิโน จนสุดท้ายไม่เหลือประเทศประชาธิปไตยในภูมิภาคนี้อีกต่อไป ปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงเวียดนามใต้ เพราะต้องการสกัดกั้นอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ โดยช่วยเหลือเวียดนามใต้ทั้งทางเศรษฐกิจและทางทหาร ซึ่งในระยะเวลาที่สหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทในเวียดนามนี้ สงครามเวียดนามก็ได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยมีเหตุการณ์สำคัญจากกองกำลังสหรัฐอเมริกาเช่น นาวิกโยธินสหรัฐยกพลขึ้นบกในปี หนึ่งเก้าหกห้า ปฏิบัติการทิ้งระเบิดแบบปูพรม Rolling Thunder ปี หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าหกแปด การใช้ระเบิดนาปาล์มของสหรัฐอเมริกา ถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงมาก สามารถทำลายล้างพื้นที่ราบได้เป็นบริเวณกว้าง เพราะทำให้เกิดไฟลุกไหม้ ปฏิบัติการเรนแฮน หรือการใช้สารเคมีที่เรียกว่า
Agent Orange
เพื่อทำลายเขตเกษตรกรรมในเวียดนาม ทำให้กองทัพเวียดนามขาดพืชผลในการทำเสบียงอาหาร และส่งผลให้เกิดฝนเคมีทั่วบริเวณเวียดนามเหนือ ที่มีอันตรายต่อร่างกาย เรียกอีกชื่อว่าฝนเหลือง ปฏิบัติการของเวียดกง แม้สหรัฐอเมริกาจะสนับสนุนเวียดนามใต้ แต่กลับไม่สามารถหยุดยั้งเวียดนามเหนือได้ ทำให้เวียดนามเหนือได้อาศัยจังหวะเพื่อรุกกลับทางทหารครั้งใหญ่ ในวันตรุษญวน การรุกตรุษญวน คือเหตุการณ์ที่เวียดกงกว่า แปดหมื่น คน ยกกองกำลังโจมตีเวียดนามใต้ หลายจุดพร้อมกัน ในวันขึ้นปีใหม่ของเวียดนาม ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เพื่อโจมตีศูนย์บัญชาการทางทหารและพลเรือน รวมมากกว่า หนึ่งร้อย เมือง เกิดระเบิดกลางกรุงไซ่ง่อน เมืองหลวงของเวียดนามใต้ ผลของการปฏิบัติการในครั้งนี้ทำให้ประชาชนสหรัฐอเมริกาหมดความเชื่อมั่นต่อกองทัพของตนเอง รวมถึงประชาชนไม่ต้องการให้มีการส่งทหารสหรัฐไปทำสงครามในดินแดนที่ไม่ใช่ผลประโยชน์สำคัญของสหรัฐอีกต่อไป การลดบทบาทของสหรัฐอเมริกา จากการรบที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา จึงได้ลดบทบาทของสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนามลง และได้เริ่มปรับปรุงความสัมพันธ์กับโลกคอมมิวนิสต์ เนื่องจากสหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียเงินทุนและกองกำลังทหารไปเป็นจำนวนมาก โดยการลดบทบาทครั้งนั้นได้แก่การลดขนาดของกองกำลังทหาร อพยพกำลังทหารออกจากเวียดนาม และสนับสนุนเวียดนามใต้ให้รบกับเวียดนามเหนือด้วยตนเอง The Fall of Saigon หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ผลจากการลดการช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาทำให้เวียดนามเหนือตีวงล้อมเวียดนามใต้ได้เรื่อยๆ ตลอดจนล้อมกรุงไซ่ง่อน และตีกรุงไซ่ง่อนแตกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า รัฐบาลเวียดนามเหนือจึงได้รวมประเทศและประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามขึ้น ผลกระทบของสงครามเวียดนาม การเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามในสหรัฐอเมริกา จากการเข้าแทรกแซงในสงครามเวียดนามของอเมริกาทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก อเมริกาประสบปัญหาเงินเฟ้อเนื่องจากสูญเสียทรัพยากรและทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ประชาชนในอเมริกาจึงได้เรียกร้องให้มีการใช้นโยบายปิดประเทศ และเรียกร้องไม่ให้มีการทำสงครามขึ้นอีก ผู้อพยพชาวเวียดนามล่องเรือจากทะเลจีนใต้ไปยังประเทศอื่นๆ เนื่องจากสงครามที่รุนแรงของเวียดนามทำให้ผู้คนจำนวนมากย้ายตนเองไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งการอพยพครั้งนี้ทำให้ชาวเวียดนามล่องเรืออยู่ในทะเลจำนวนหลายวัน บ้างก็จมน้ำหายลงทะเลไป ประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดในสงครามมากที่สุดในโลก เนื่องจากสงครามเวียดนามเป็นสงครามที่รุนแรง และถูกทิ้งระเบิดมากที่สุดในโลก จึงอาจทำให้มีระเบิดที่ยังหาไม่เจอ และยังสามารถทำงานได้อยู่ในบางจุด จึงทำให้การเดินทางไปบางพื้นที่ในเวียดนาม จึงยังถือเป็นความเสี่ยงและอันตรายอยู่ ส่งผลให้เกิดการรบในบริเวณอินโดจีน เนื่องจากเวียดนามอยู่ในบริเวณอินโดจีนที่ประกอบไปด้วยลาวกัมพูชาและเวียดนาม หลังจากสงครามเวียดนามก็ทำให้เกิดการรบในลาวและกัมพูชาตามมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ